สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดียามเช้าๆครับผมเมื่อกี้ผมก็ได้ดู คนแอร์ ดวงเป็นดวงชนเป็นหนึ่งอัน คือว่าถ่ายเป็นเรียวๆถ่ายเป็นบ้านฟ้าไว้ ไม่ติดครับลั่นโหเสียดายมาก ไม่มีเหยื่อไม่มีอะไรผมฉีดน้ำหอมใส่ไปเฉยครับแสดงว่าหนูเล็กขึ้นปีนเล่นเนี่ย เนี่ยตรงโยนไปตรงหน้าถนนนะ ดักไว้อันเดียวตรงนู้นเกาะหญ้า อ่ะครับมาดูผลงานดิว่าเราจะมีไหม จะได้ตัวไหม หรือจะไม่ได้อะไรเลย ตรงไหนวะดักเนี่ย อ่ะหมุนเรียบร้อยครับหมุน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  นี่ครับ อันแรกโดนเลย โอ้สวยครับ นี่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  หมุนก็โดนนี่ครับ ก็ยังชั่วโดนแล้วหนึ่งตัว แจ๋ว วันผมไม่ได้เอาด้วงมานะ โอ้ด้วงมาสิบลูก กะว่า คงจะไม่มีนาก็เลยไม่ได้ติดอะไรมาติดมาสิบลูก แล้วก็เกือกม้าครับผม ก็คิดว่าเพื่อมันจะแห้งนะแห้งจริงครับแล้วก็มีที่ดักแต่เยอะด้วย ก็เลยไม่ได้จิ้มเลยเยอะครับ อันนี้หนึ่งอันมันเกือกม้า จะติดหรือเปล่า จะมีอะไรเห็นหรือเปล่าไม่น่าจะมีครับผม เฮ้ยมีทุกคน โอ้โห หนูขัวเขาแบนแต๊ดเลยหัว <laughs> เนี่ยหนูขัวเขา <laughs> หนูเล็กเข้าเฉย <laughs> เอาก็ยังดียังได้ครับผม เดี๋ยวที่สองแล้ว หนูเล็กเข้า เฮ้ยอะไรวะ เดิน วันนี้ก่อนดีฟ่าลงๆก่อนดีฟ่า โอ้ หนูวิ่ง หนูวิ่งทุกคน <laughs> นี่หนึ่งอัน ดักโล่งๆตรงนี้แหละ ยังไงมั่ง เป็นไงบ้างเอ่ยเอาเรียบร้อยโอ้โหหนูเหล็กเขา หนูขัวเข้าอีกแล้ว คน จะได้ โอ้ยหนูขัวเข้าตรงนั้นน่ะเนาะ <laughs> โอ้โห ไม่คุ้มค่า นี่ถ้ามันด้วงมันก็จะใหญ่อย่างเงี้ยนะ เฮ้ยตะเกียกมาเข้าครับทุกคน สองอันแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม หนูแสดงว่าหนูเหมือนรวมแล้วเนี่ย หนูอันนี้เข้าก่อนอะ อย่าบอกนะอันนี้จะติดหนูเล็กอีกเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวก่อน โจรกองก่อน ใส่ผวงโหหนูเล็กเข้าใช่ นี่แหละครับผม อย่างนี้เป็นไงไม่โดน ไม่มีอะไรมาเลยในนี้ จำได้วันนี้โผล่อีก โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูแถบนู้นหน่อย เดินอ้อมมาอีกมุมครับผม คน โอ้โหนี่ระดับกับเหล็กนะ เดี๋ยวเป็นเหยื่อนี้นี่ขนาดไอ้เหยื่อขี้ใต้ ยังติดอย่างนี้ เข้าไม่ทันหรือเปล่าหนูใหญ่ มันมีคุยอยู่คุยอยู่อันนี้ดักตรงนี้แหละ มีอะไรให้เห็นไหม หรือไม่มีอะไรเลย เฮ้ยหนูติดหนูติด ดักตรงเนี้ย ดักตรงนี้ดักตรงนี้ดักตรงนี้นี่ผ่านต้นข้าวไว้เปล่า เออหือใหญ่อยู่ใหญ่เลยนี่ครับผม โอ้นี่ไง ขนเรียบร้อย ดีนะผ่านนะมันเฉยๆหน่อยๆ <laughs> พันไว้หน่อยๆเนี่ย ไม่งั้นดิ้นหายอีก โอ้มันดิ้นคาดไปแล้วก็โคนต้นอะ นี่ไง อืม แค่เข้าปมไว้หน่อยเดียวนะเนี่ย โอ้โห ใหญ่เว้ย เอาละวะโอ้โห บึ้มเลยเว้ย อะไรวะ โอ้โหพวดเลยเว้ย ตกใจเลยนะ อืมอืม อืมอืม แม่ลุงนี้ ย้อนกลับมาดักตรงนี้สักอันก็ดีตรงหัวมุมนู้น ต้นไม้นู้น นั่นอันแรกติดเลย เธอเอ้ย ไป ดัก ห้าอันได้สี่ตัวแล้วทุกคน หมายนี้ หมายนี้ห้าอันได้สี่ตัว เอาละได้ทุกใหญ่สองแล้ว เหลือเงี้ยเดียวว่าจะตักหนุ่มนู้นสักอันก็ขี้เกียจเดินเข้ามา โหเสียดาย ไม่น่าขี้เกียจเลย ไม่ขี้เกียจเผยได้ตัวแล้วเนี่ย นี่ครับตรงนี้ แฝกไว้ มีอะไรไหม เออ ไม่โดนครับผม โอเคครับ หมดสำหรับชุดนี้เดี๋ยวไปดูใหม่ต่อไปต่อครับผม อ่าครับผมก็มาต่อที่ไม้นี้อีก แปดอันมั้งดวงสอง เกือกมาหนึ่งสองสามหกทุ่งมาเริ่มผมดักแค่หกอันนั้นแหละครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่เห็นรอยเลยเลยครับแต่ว่าซุ่มเอาแล้วอะผมซุ่มมั่วเลยอะ เนี่ยใกล้รถด้วยลงมาก็ดักซะเลย มันแห้งครับ แข็งด้วย อันนี้ก่อน มุมนี่อันดูข้าง ไม่น่าจะติดอะ ดูแล้ว มีคนดักด้วยครับ แต่ทุ่งเมื่อกี้ไม่น่าจะมีน่าจะได้ตัวเพราะไม่มีคนดักก็จริงๆครับผม รอยมีตรงใต้ตรงนู้นแล้วก็เกาะนู้นเกาะใหญ่นะแล้วก็มีรอยลงคนไปดัก แห้งหมดเลยครับผม ต้องรู้ ไม่มีตัวครับทางนี้ เอ้ยดวงไม่เข้าเลยเว้ย โธ่เอ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> โยนไว้ก่อนเดี๋ยวก็มาเก็บกลับอย่างนี้ อืมลั่นเลย เอาเลยครับผมทีนี้เป็นรายการเกือกมาต่อไป มาดูกัน ว่า จะมีผล อะไรไหม แห้งๆครับผมไม่มีรอย เนี่ยวนอยู่กับทุ่งนี้ต้องนานครับไม่เห็นเนี่ย อืมถ้าไปเจอทุ่งสุดท้ายนะแจ๋วแล้ว สองอันไม่มีผลเลยครับผมสำหรับด้วง อ่ะ มันอยู่หัวหัวนู่นนะครับ เขาเรียกหัวหัวอะไรหัวใต้ลมด้วยแหละแล้วอยู่ครอบคันนาที่เกี่ยวแล้วด้วย ก็ว่างยากอยู่ครับแบบนี้ อันนี้อันเดียว ดูเขาดักกันเกลื่อนเนี่ยเขาแวกดักกันเนี่ยครับทุกคน ช่องมันเริ่มแล้วผมก็มา เสี่ยงๆไปครับผมเพื่อฟุกฟุกไหม เอ้าโดน โดนนี่คือผมว้าหนูเล็กอีกแล้ว อะไร ไม่มีหนูอะไรฉันบ้างเลยเหรอทุกคน อืมมีแต่หนูเล็กๆเหรอ ฮะ มีแต่หนูเล็ก โอ้ยอะไรวะเกือกหมา ไม่ได้เรื่องหรอเว้ยวันนี้ ได้อยู่แต่ว่าติดแต่ที่หนูขัว โห เอาก็ยังดียังติดครับผม ขอให้ติด มาแล้ว จะได้พุกสองแล้วครับผมอ่ะ ได้ห้าตัวแล้ว กี่อันนะเนี่ยหก หก เก้าอันเดียว ได้ห้าตัวครับผม ดวงไม่ติดเลยสองอันเมื่อกี้ติดติดกันไอ้ดักใกล้ๆกันแหละคิดว่ามันจะมีไม่มีเลยนะ เพราะมันไม่มีรอยเดิน เดินไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอานะ ผมเข้าตรงไหนนอ น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละ เนี่ยครับ มันโล่งอยู่นะดูเดินนะขาวดำครับผม ขาวดำเป็นไงมั่งนะ ไม่มีเลยครับผมทุกคน ไม่มีเลย หนูไม่ค่อยมีเลยเหรอทางนี้ ใครมาเนาะ เดี๋ยวผมขอเก็บแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะลั่นใส่มือเอา ครับต่อ หัวโน้นสองอัน หัวโน้นก็น่าจะมีพ่นไหมเพราะมันแฉะๆอยู่ครับทุกคน แล้วก็ไปปีกนู้นสองอัน เดินวนกลับไป นี่ครับผมชอบอยู่แล้วป้าอย่างเงี้ยครับ เรือนาแปลงแปลงสองแปลงเงี้ยอยู่ที่ว่าจะมีหนูไม่มีหนูครับผม วันนี้ถ้าดักเกือกหมานี่กินหมดเลยนะกับหลงกับเล็กนะ โอ้โหเขาหมดเลยหนูเล็ก โอ้โห น้ำหอมผม เขาหนูเล็กเคี้ยงเลย เอาไม่เป็นไร ยังยังมีแต่ถือว่าเรามีผลงานครับผม เห็นไหมอันนี้ โอ้โหไม่โดนครับตอนนี้ไม่มีหนูเว้ย ไม่มีหนูครับทุกคนแปลกดีจังตรงนี้ อืม ไม่มีหนูครับผม น่าจะมีนะแปลงสุดท้ายครับไม่มีเท่าไหร่ ไม่ work ครับที่นี่ ไม่เป็นไร เราจะได้รู้ว่าเออมันมีไม่มีหนู เพราะนี่ก็สุ่มดักอยู่แล้วครับผม สมัยแรกเอออย่างพอทีแรกก็ไม่เห็นนะครับเห็นแต่รอยหนูเล็กหมายแรก พอเดินเดินไปเดินมาเอ้า ใกล้จะกลับไปแล้วครับตรงที่ได้ตัวใหญ่ครับที่ติดเกือกหมากับไอ้นั้นนะด้วง เห็นรอยทีแรกผมดักแค่เกือกหมานะ ทีนี้เห็นรอยปุ๊บผมก็เลยเดินกลับย้อนไปเอานี่มา เอา ด้วงมาดักอันนึง ก็ติดโอ้โหนี่ไม่มีเลยครับทุกคน หนูเล็กครับผม นะครับไปดูฝั่งนู้นสองอันจบ เนี่ยผมว่าผมดักแถวๆนี้แหละทุกคน อันนึงน่าจะใช่นะ น่าจะใช่อยู่ละ เดี๋ยววางอันนี้ก่อนเห็นไหม ใช่ดีร่องน้ำนี่ นี่เนี่ยแถวๆนี้แหละวางไว้ โอ้เรียบร้อยครับว้ายตัวเล็กอีกแล้ว อือ แต่ไม่เป็นไรอ่ะโอเคติดแล้วก็ติดไป โอ้โหเนี่ยหนุ่มพุกครับผมจะเป็นลูกเหมือนชิป คนเอ้ย จะได้ โอ้มีตัวมีตัวงานนี้มีตัวครับทางนี้มีตัวทุกคน มีตัวเดี๋ยวเก็บก่อนโยนไปบานเลย อ่ะอ่ะอ่ะถือว่ามีตัวอย่างนี้ถือว่ามีตัว ใช่ไหมทุกคน เนี่ยลูกหนูพุกครับ ตีนก็เบิ่มเลยใหญ่กว่าพวกนี้แหละ อ่ะครับผมอันสุดท้าย เหลือกลับบ้านไปเพียบประมาณครึ่งหมา ไม่รู้ดักตรงไหนครับ เจอแถวๆนี้ก็เลย แถวนี้มันชื้นๆหน่อยอ่ะก็เลย พอได้ลุ้นหน่อยก็ได้ติดจริง แล้วมันอยู่เหนือลมด้วยทุกคนตรงเนี้ย ผมก็ลืมไปแล้วแหละ แล้วผมขอดูก่อนนะ ผมทะลกข้าวไว้เป็นเนินๆอ้าวนี่อีกตรงหน้านี่ ทะลกข้าวไว้ ติดเปล่าไม่รู้ ติดอีกอันติดเถอะ ท้ายแล้วติดเลย ไม่ติดแต่ได้อุ้ยติด ทางนี้ติดทางนี้ติด ทางนี้ติด ทางอย่างนี้ติดโอ้โหตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย โหเหนือลมต้องอ่านติดหมดเลยทุกคน โอ้ทางนู้นใต้ลมไม่ติด โหนี่ถ้าไม่พูกไว้นะไปไหนเนี่ย นี่ พูกกระปุ่มไม่ใช่เนี่ย ดักแบบไม่ต้องมีรอยเลยติดเฉย โอ้โหตัวสวยอ้าวดำปี สวยด้วย เอาละครับผมหมานคือเก่าเลยวันนี้ เข้ามาสามแต้มนะ ทุกคน หกอันเข้าสามแต้มเมื่อกี้ก็ได้สามตัว ห้าอัน เอา อ่ะอันนี้ไปดู กันที่ใหม่ต่อไปครับผม เก็บก่อนไป ก่อน ไปครับ ครับ หมายสุดท้ายแล้วครับทุกคนสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดด้วยครับผมเพราะหมดทุ่งแล้วเมื่อวานขี่ก็ไม่เจอแล้วจากหลังจากทุ่งนี้ คือหมดที่จริงแล้วครับผม จะติดหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับโม้ว่าขอเจ็ดตัวครับเจ็ดเจ็ดอันก็เจ็ดตัวตัวแรกก็ติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ดักแน่ ฮะ หายไปแล้วมั้ง สงสัย ไม่มีสิทธิ์นะ ทุกคน ฮะ เฮ้ย เล่นไปหายป่ะ หรือเข้าช่องนี้ เฮ้ย ให้ดี ให้ดีให้ดีให้ดี อ้าว ทุกคน เฮ้ย หายไปเลยมั้ง หืม เฮ้ย เรียบร้อย ว่าแล้ว ทำท่าให้ดักดี โอ้ สงสัยจะเรียบร้อยครับทุกคนหาย แน่นอน ไอชุดนั้นแน่เลยยืนดูแล้วก็ถ้าหายแล้วนะ ไม่เป็นไร ผมดักตรงนี้เลยอันเดียวเลยแหละ กะโคก็เจอเลยเอาไม่เป็นไรครับ หายก็คือหาย ถ้าตรงนู้นเป็นแปลงไปแล้วว่าเรียบร้อยเกม มันจะได้เจ็ดตัวหรือมันจะหายเจ็ดลูก อันนี้น่ากลัวจะอยู่แน่แหละ เฮ้ย โอ้ทุกคนผมโดน เอาไปแล้วเปล่าวะอ๋ออยู่เว้ย เนี่ยแหวกตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ สีเหลืองด้วยถ้าหายเนี่ย หมดอารมณ์เลย อันแรกก็หายซะแล้ว <laughs> ก็ดีมันดีพอดีขึ้นเนินพอดีเลยหรือหาไม่เจอ เดี๋ยวก็หาใหม่ทุกคน ดู หายทุกคน ดูแล้ว จากวิจารณญาณแล้วหายแน่นอนอันนั้น ชัวร์ๆ ไม่หายหรอกมั้ง <laughs> เจ็ดอันไม่ได้ทักตวงเลยดูดิ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าหายนะมีคนกวนในนี้ โอ้ มันมันผมพูดไปโม้ไปงั้นแล้วครับทุกคนไม่เนี่ย ผมเจอพังพร ยืนตั้งแต่ตรงนี้เลยเดินไปเนี่ยหันมาก็เจอพังพรแล้ว แล้วเท่านี้แหละ กระดุกกระดุกอยู่ เนี่ยมันเป็นคันข้ามอย่างเงี้ย เจอพังพรอยู่ ตรงนี้ นี่ปะ นี่นะครับผมทุกคนอันที่เรารีวิวมัน น่าจะติดมากๆนะบอกเลยนะเออเรียบร้อยครับ นี่ไง นี่ครับอันที่รีวิวเรียบร้อยครับติด ติดครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่สักไหร่แต่ก็ติดแล้วแหละนี่ไงอ้าวตัวแล้วว่าอย่างดี โอเคเดี๋ยวผมเก็บแป๊บนึง ครับแล้วต่อต่อต่อ แบต หัวไฟนะจะหมดทุกคน <laughs> พอกดปุ๊บก็จะสว่างหน่อยเดี๋ยวนั้นเฮ้ยแต่ของใจอันเมื่อกี้มันหายไปได้ไง อันเล็ก หรือหนูติดไปแล้วเดี๋ยวต้องดูใหม่ทีนึงดิ เผื่อหนูติด นี่ครับมาเจอพังพร เจอตรงนู้นตัวเจอตัวแล้วเราเจอรอยพังพรจังๆเลยทีนี้โถชัดแล้วผมเนื้อใจ ตายนี่ฟุกจัดแหละ กระดักมันคันโพโพมันอย่างนี้แหละครับทุกคนติดก็ติดอันนี้ไง นี่ไง โอ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้ หรือว่าหนูติดดินวะทุกคน โอ้โหใหญ่เว้ย โอ้ตัวเมียซะแล้วอืดเลยเชียว เอาเลยครับผมไปโอ้ยหล่นและ อือหือ โอ้เบาวิวอืด ตัวเมียออกเร็ว นี่มันตัวผู้ตัวผู้ออกช้า ดักไว้ได้แล้วนะทุกคนที่นี่ ช่วงสุดท้ายก็จริง เพราะว่า ผมเจอเจ้าของนาเจ้าของนาบอกว่า พรุ่งนี้เกี่ยว ก็คือวันนี้ วันจันทร์ ที่สี่ คือเกี่ยว นี่แหละ เขาแถวนี้แหละ นี่ปะ นี่หรือมั้ง จะเอ๋จะเอ๋ ไม่ติดทุกคน ไม่ติดครับผม อันนั้นน่าจะเป็นสีเหลืองครับทุกคนด้วง ถ้าไม่อยู่ก็หายแค่นั้นแหละ น่าจะเป็นด้วงสีเหลือง ใช่ ใช่แล้วแหละ ด้วงสีเหลืองชัวร์ๆ ไม่ติดเลยทางนี้ อึ๊บเดี๋ยวหกได้สองตัวก็ยังดี เดี๋ยวขอดูอันอันที่เมื่อกี้แรกก่อนครับทุกคน ไปครับ อ่ะ คน สู้ผลงานก็ได้พุกใหญ่มาห้าตัว นะ พุกใหญ่หกตัวเด ได้ใส่ใส่แม่แมวมานี่ เกือกม้า นี่ครับผม ให้ไปอันนึงครับทุกคนตรงหน้ารถนี่แหละครับลงไปเพราะว่า ตอนดักไปคนเห็นเยอะครับผม คิดไว้แล้วก็มันต้องให้จริงๆด้วยให้จริงๆฮ่าฮ่าหนูทั้งทุ่งมีสองตัวครับผมทุกคน ทุ่งนี้ <laughs> เนี่ยมีตัวนี้ นะตัวเล็กตัวฮะ ตัวเล็กที่รีวิว <laughs> อันนี้ทุ่งแรก อันนี้ตัวเมียโอ้อืดเลยอันนี้ตัวผู้ตัวผู้แต่ตัวเล็กเยอะครับทุกคนวันนี้ อืมเดี๋ยวได้เยอะ อ่าครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม โอ้ย ไฟผมน่าจะเสื่อมเสียแล้วทุกคนชาร์จมาเต็มปีบเลย พอถึงทุ่งสุดท้ายยังไม่เดินอะไรเลยหมดแล้วขนาดไม่ได้ส่งตามทางแล้วเนี่ย อ่าครับผมทุกคนก็ยังพอได้หมานอยู่นะครับได้ได้ได้แต้มอยู่ครับผม สวัสดีสว่างครับผม หกโมงหกโมงสำหรับที่นี่ดูดิ โอ้สวยมากเลย ครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับไม่น่าจะได้ดักหนูแล้วนะทุกคนเพราะว่าหมดแล้วเพราะว่านี่เขาเกี่ยวแล้วพรุ่งนี้วันนี้เขาเกี่ยวครับไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้แหละเขาเกี่ยวแล้ว